ข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าสาวจันจิ-จันจิราเกิดมาเป็นแฟนกับหนุ่มมาริโอ
โอ๊ย มาริโอต้องอดทนนะคุณอืม
ทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็ผิดเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคือเหมือนจะไปด้วยดีนะคู่นี้คือคู่นี้ไม่ได้หวือหวานะคุณผู้ชมเขาค่อยๆคบกันไป
อา ค่ะ ใช่
แต่ปรากฏว่าพอสาวจันจิพาหนุ่มมาริโอไปเปิดตัวกับครอบครัวเท่านั้นแหละจ้าคนที่ไม่ชื่นชอบนะคะตั้งเพจแอนตี้
อีกแล้วเหรอ
แอนตี้ไม่พออันนี้แอนตี้ยังพอเข้าใจอันนี้ถึงขั้นหนักมากแช่งชักหักกระดูกให้เขาเลิกรากันไปโอ้ยอันนี้คือมัน
อา โอ้โฮ มันเกิดอะไรขึ้น
พูดจริงๆมันไปกันใหญ่แล้วนะ
เออๆเกินไปหรือเปล่า
ต้องบอกกันเลยว่านับตั้งแต่สาวจันจิ-จันจิรามีข่าวว่ากุ๊กกิ๊กกันอยู่กับมาริโอ้ เมาเร่อก็เจอกระแสเพจแอนตี้ต่างๆมากมายคือก็ผ่านกันมาได้แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะพอเธอเปิดตัวด้วยการพามาริโอเนี่ยไปเจอกับคุณแม่ซึ่งต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันด้วยอารมณ์ที่รุนแรงถึงขั้นสาปแช่งให้ทั้งคู่เลิกกันไปเร็วๆเลยเลิกกันไปเลยไม่เหมาะกันนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
อืม อืม อา อา
เธอบอกว่าส่วนตัวนะเธอเองไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่อยากจะรับรู้ข่าวสารจากเพจแอนตี้มานานแล้วเอาจริงใครอยากจะไปตามอ่านคนมานั่งด่าเรานะพ่อเนาะ
อา <chuckles> เออ
คอมเมนต์อะไรเขาก็อยากคอมเมนต์ไปก็ปล่อยเข้าไปแต่อย่าพาดพิงถึงพ่อแม่เธอก็แล้วกันค่ะ
อา
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่ได้ดูเลยก็เฉยๆปล่อยเขาดีกว่าเพราะจริงๆไม่ได้ดูนานแล้วเขาแช่งมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะจริงๆก็เฉยๆอ่ะก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าพูดถึงพ่อแม่ละกันขอแค่นั้นแหละ
นี้เราก็ไม่ได้นอยหรือกังวลอะไรแล้วกับเพจแอนตี้
ไม่แล้วอ่ะเพราะว่ามันไม่สำคัญอะไรขนาดนั้นแล้วจริงๆไม่ดูเลยอ่ะเฉยๆเลยอ่ะก็แล้วแต่เขาเลยคือมันเป็นความคิดของเขาแล้วก็ปล่อยเขาคอมเมนต์ไปคือถ้าเขาพูดคำหยาบเราก็บล็อกแต่ถ้าเขาไม่อะไรก็ปล่อยเขาดูไป